อธิบดีเซมเบ้มอบนโยบายการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของกรมการปกครองเร่งด่วนภายใต้แนวคิด หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ทีมปกครอง หก รอบรู้ แปด นโยบายสู่โดเพเน็กซ์พลิกโฉมกรมการปกครองสู่ยุคใหม่ไร้ทุกข์ สร้างสุข วันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมราชบพิตรชั้น ห้า อาคารดำรงราชานุสรณ์กระทรวงมหาดไทย นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร อธิบดีกรมการปกครองมอบนโยบายการปฏิบัติราชการและแนวทางการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของกรมการปกครองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่ผู้บริหารส่วนกลางปลัดจังหวัด นายอำเภอ ก่อนเริ่มปฏิบัติหน้าที่วันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้อธิบดีกรมการปกครอง กล่าวมอบนโยบายสำคัญ แยกเป็นหนึ่งทีมปกครองโดพทีมเพราะทุกคนคือสิงห์มหาดไทยด้วย แปดร้อยเจ็ดสิบแปด ทีมอำเภอ เจ็ดสิบหก ทีมจังหวัด เป็นหนึ่งเดียวทีมปกครองและ หก รอบรู้ แปด นโยบาย สู่การเป็นโดเพเน็กซ์ เพื่อพลิกโฉมกรมการปกครองสู่ยุคใหม่ไร้ทุกข์สร้างสุขและเป็นสิงห์ปกครองยุคใหม่สู่การเปลี่ยนแปลง อธิบดีกรมการปกครองเน้นย้ำปลัดจังหวัดและนายอำเภอต้องเป็นกาวเชื่อมความสัมพันธ์ของฝ่ายปกครองในพื้นที่ให้เป็นหนึ่งเดียวโดพทีมเพื่อรวมพลังกันขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาลจนบรรลุผลสำเร็จและที่สำคัญที่สุดคือสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเป็นรูปธรรม